ดีเอาไว้
ใช่
นะครับผม
มีใครบ้างฮะ
ถอดแว่นกันก่อนครับผมเดี๋ยวจะมองไม่นี่
ไม่ บอลซะที่ไหนล่ะ
นี่คือสองโพธิ์ดำครับที่มาวันนี้จริงๆแล้วมีสี่มีพี่กันนภัสอีกคนหนึ่ง
ครับผม
นะครับผมแล้วก็มีพี่แก้มวิชญานีฮะ
ครับผม
นี่อีกสองคนก็เป็นรายการเพลงก็เป็นวาไรตี้ซิงโชว์
ครับ
ที่ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็จะมี part ละครมีพูดคุยสนุกสนานเชิญแขกรับเชิญมานะครับผมก็เชิญแขกรับเชิญมาจริงๆเขาก็ไม่ค่อยอยากมารายการเราเท่าไหร่ครับเขากลัวครับผมเพราะว่าเราชอบไป กลั่นแกล้งเขาครับผม เดี๋ยว อ๋อ ที่นี่มีคู่จิ้นตั้มโดมด้วยเหรอ อยู่วงการมายาวแล้วนะเช็ดฝั่งนี้สิกล้องมันจะได้ยิงเข้ามาชัดๆเช็ดฝั่งนี้เช็ด
อ๋อเหรอ อ๋อ
นี่อย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นไง
น่าจะเป็นแฟนคลับคู่จิ้นที่อายุสั้นที่สุด ไม่น่าจะยืนยาวอ่ะตีกันขนาดนี้น่าจะรักกันได้
ครับผมก็สี่โพธิ์ดำนะครับผมฝากด้วย4 ทุ่ม 20ทุกคืนวันพุธทางช่องวันนะฮะ
ครับผม
ครับผม
แชมป์มาเนี่ย ได้